สวัสดีครับ สบายดีพี่น้อง มา มาพี่น้อง
มานี่เลยมา
กินข้าวตอน
เดี๋ยวพ่อไปปะเด้
กินข้าวตอนเช้า
ปิดก่อน กินข้าวก่อนเลยลูก
หรือว่ากินข้าวตอนเช้า เด้อพี่น้อง
มานั่งใกล้ๆ นั่งใกล้ๆ
มา มา ปั่นให้ผมดูคำใหญ่ๆ
จำที่ถ้วย
คำใหญ่ดู
อย่าให้มันเยอะเลยว่า
นั่งดิ
จับบัดเดียวตัว
มา มาพี่น้อง มา
นั่งดิ
มากินข้าวนำบ่าวเสริฐ แชลแนลพี่น้อง
จับบัดเดียวนี่เข้าง่ายเงิบเลย
ชอบบ่น่ะ
นี่ก็กินไข่ กินต้มกระดูกคือเก่าพี่น้อง
เป็นไง
แซ่บ
ทำให้เอฟซีเบิ่งด้วย
ไอ้จกข้าว ไอ้จกข้าวให้น้องนะแม่
ลองดู
ให้จุกให้ก็ได้กิน
บ่ เบิ่งไปเลยยาย
ถูก
โอ้โห
หน้าขาวเนี่ย จุกให้แล้วแล้วลูก กินข้าว กินข้าว ยำ ประหยัด ร้านบอกประหยัด
รู้ว่าให้ลูก
เขียนชุบมาใหม่กูยังเหลือได้เขียน
กินข้าวก็บ่ต้องเบิ่ง
ตอนเที่ยงกัน
เฮ้ย บ่ต้องเบิ่งโทรศัพท์
กินกันลูก กินกัน กินให้แล้ว
ฟ้าปั่นข้าวเนาะ จวด ไปผม
คนดัง คนดัง
เอามือ
เบิ่งจนบอกใส่บักพริกหน่อยก็พอ
พริกอะไร
มาเบิ่งบักพริก สีสแต็กยังคุ้มปีหน้าหรือว่าพริกนะ
กินมันบ่ทันบักเขียน เอาอย่าไปเบิ่งเถอะ โอ้ย
กินเทียนให้กินข้าวอ่ะ
ยังจำ
เออ
กินก่อน กินก่อน กินก่อนจึงเล่นโทรศัพท์อ่ะ
เขียนกินหมดปะเด้
เอา เอา
นั่น ทวงในโทรศัพท์เลย
มาแค่พาทาจะ
มึงเห็นปั่นข้าวกู มึงสิย้าน ถ้ากูปั่นรอบสอง
อิ่มโลด ช่องคำน้ำมึงอิ่มโลด
กูย่านไข่สองบาทกูขุยหมด อันนี้อีกอะ
ยัง
กูตักสองคำนี่หมดได้นี่ มึงสิกินหรือเผากิน มึงเห็นแล้วปั่นข้าวกูเมื่อกี้นี่ ใหญ่หรือน้อยปั่นข้าวกู
ใหญ่
เป็นไร
ใหญ่แล้วเฝ้ากิน
กันใหญ่แล้วเผากิน
เฝ้ากินเดี๋ยวบ่ทันไอ้เขียน ไอ้เขียนกินหมดไป
โลกโซเชียลอยู่กินพี่น้อง คนงามกับเขากล้องมื้อนี้ โอ้ย
เร็วเร็ว ในถ้วยอ่ะ ในถ้วย
มันลองเกิบมันลองเลยแซ่บอยู่ ของกูชื่อบาจามานี่มันสิบ่ห้องคกอีกบ่เนาะ
มันนาดีเนาะ
แรกโมโห
หายเลย
อยู่คนละแจ
เรียน กินข้าว
เอาเร็วเร็ว
กินแล้วยิ่งแซ่บยิ่งกินยิ่งแซ่บพี่น้องเอ้ย
เอาไปเลยงานแล้ว
โอเคพี่น้องจำนี้แหละ